เดียนะครับ วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด
เดียพาซีน
หนึ่งร้อยวัน Minecraft ในการ ตีเมืองวาเดนได้ หรือฆ่ามังกรก็จะเป็นอัน
ได้ลงเกาะพิเศษเหรอเดีย
สำเร็จ นะครับ
ได้ลงมอดเกาะพิเศษเหรอ
ได้ นะครับ เรามาตัดไม้กันก่อนเลย เพื่อการแบบ ต้นเอาต้นต้นเกมตอนนี้ต้องตัดไม้ แล้วไปขุดหิน เฮ้ย ครับตัวครับด้วย ครับยัง เดี๋ยวครับเอง
พร้อมยัง
มา ฆ่าแกะด้วยนะฆ่าแกะด้วย เดี๋ยวขุดหินก่อน <coughs> ถ้ามีเสียงไออะไร ขออภัยนะครับ ผมไม่สบาย เป็นหวัด หรือมีเสียงอะไรขัดข้องนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ ฝึกหัดครับ ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้ขุดหินไปก่อนนะครับ ไปครับฮะ ขออนุญาตนะครับ ป๊าแป๊บนึง มาครับมาครับมาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตมาสักครู่นะครับ อะไร อย่าไปอย่างนั้นสารบ้าน ปอ ตะกี้ปอล็อกประตูอ่ะ
เออเนี่ย
ย่าดีว่า
จะเอาไปไหน
ย่าไป ย่าอย่าเพิ่งครับ
เอายามาดิ
มาแล้วครับ ขุดเหล็กก่อน ยึดมาก สุดเลย ผมไปเอาอันนี้ของมา เดี๋ยวเรา มาขุด หาแร่กันก่อนนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ ต้องย่อลืมไป เจอแร่ด้วยนะครับเจอแร่ใหม่ มอดแร่ สามารถทำดาบหินได้นะครับ ใช้สำหรับการฆ่าสัตว์ มาขุดแร่สักครู่นะครับ เราจะแบ่งไปนะ เราจะแบ่งของไปให้น้องด้วยนิดหน่อยนะครับเป็นแร่ นี่สิบก้อน เหล็กเยอะเกิน โคตรเวอร์อะทุกคน ขุดถ่านก่อนถ่านขาดแคลน ถ่านมีอันเดียวเองดูดิ ดูเหล็กเต็มเลยทุกคน เยอะไปใช่ไหม <coughs> ขุดถ่านกันต่อ ยาวๆชิวๆนะครับ ดูเพลินๆนะครับไม่ดราม่า เอ่อ จะแรกแล้วนะครับ ขุดกันเหมือนเดิม เริ่มมันจะสีแปลกๆนะครับ โอ้ย สีส้มๆมันมีหลายชนิดนะครับ บางครั้งก็ drop สองอันบางครั้งก็ drop อันเดียว หาถ่านก่อนถ่านไม่ค่อยมี นี่เดี๋ยวละ เหล็กมีเยอะเกิน เจอแร่ด้วยเจออีกแล้วนะครับเยอะเลย ลองย่อที่จะตัดทีเดียวได้ไหม ถ้ามีเสียงแมวร้องก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปไปเจม ไปแมว มาดูนะ มันจะขาด <coughs> เดี๋ยวเราไป คราฟดาบก่อน ไปหาไม้สร้างบ้านกันครับ ทำไร ทำไร
อะไร
ทำไร
กลับบ้าน
นี่ให้น้องทำบ้านนะครับ เราขอเก็บไปบางส่วนก่อนนะครับ ตัดไม้สร้างบ้านก่อน เดี๋ยวจะรีวิวมอดให้นะครับ มอดจาก ดี แอล นะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ มอดจากมอดจากดี
ห้ามบ้านครับห้ามบ้าน
แอล เพื่อ เป็นมอดหาได้ง่ายมากครับ เดี๋ยวตัดไม้ไปทำบ้านกันนะครับ เดี๋ยวตอนดึก ซอมบี้มาตี โอ้ย อันนี้ ความคิดของผมนะครับ ผมไม่ค่อยชอบไม้สีขาวสักเท่าไหร่ ผมชอบไม้
สภาพ
โอ๊กมากกว่า เดี๋ยวลึกซะด้วย เจอแร่ใบนะครับ สีขาว ไปสร้างบ้านกันนะครับ มีแอปเปิล แอปเปิล แอปเปิลเพชรด้วยนะครับ
ตายวาเดนเพราะลืมใส่โทเทมโอ้ย
แอปเปิล
ฝาจะปวด
ปีหอย อาร์ตี้อย่าขึ้นเรียบๆนี่จะแปลงหมดเลย โอเค
พี่ขอโต๊ะคราฟหน่อย
อยู่ด้านบน อยู่ด้านบน ขุดบ้านใต้ถ้ำหลบก่อนนะ นี่หลบใต้นี่ก่อน ไอชิบหาย โอ้ยชิบหายเลยทุกคน โบเชีย <coughs> มาละโอเค เอ้ย เกือบ
เดี๋ยวคุณไม่ ขึ้นไปเลยนะ ซอมบี้ตีแรงจังวะ เพื่อเพียง ไม่เปิดทางอ่ะเพียง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไปไหนอะ
ซอมเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ เหี้ยมูลธาตุเลย
เออ
เหี้ยเพื่อ
แล้วมีความไวเนี่ย อีกไกลมากครับ อีเหี้ย ไม่ขออนุญาตนะครับ โอ้ย
ขุดทางให้กูหน่อย
ไม่สบายนะ เกือบแล้วชิบหายทุกคน โอเค
เออ
คนแรกกันก่อนนะครับ
เดี๋ยวเอาเหล็กแป๊บ
เดี๋ยวจะตัดฉาก
ตรงนี้แค่เป็น บ้านกบดาน
เจ็ด เก้า ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวมา ขออนุญาตสักครู่นะครับ โอเค เผาเหล็กสักครู่นะครับ จะตัดแบบเป็น อี พี นะครับ อี พี นี้ เป็น อี พี ต้นๆนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ Goodbye.